ตำนานบันไดวัดเตือนกันว่าห้ามเดินขึ้นบันไดวัดร้างหลังย่ำคำเพราะวัดบางแห่งไม่ได้มีไว้ให้คนขึ้นไปทำบุญแต่มีไว้ให้สิ่งที่ไม่ใช่คนลงมาหลายปีก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เดินกลับบ้านตอนหัวคำ่ำเขาเลือกทางลัดผ่านวัดร้างบนเนินเขาขณะก้าวขึ้นบันไดเขารู้สึกว่าขั้นบันไดยาวขึ้นเรื่อยๆทั้งที่เคยนับได้ไม่เกิน30ขั้นระหว่างทาง เขาได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาแต่เป็นเสียงสวดที่ผิดจังหวะเหมือนคนสวดทั้งที่ไม่มีลมหายใจเมื่อมองขึ้นไปเขาเห็นพระหลายรูปยืนเรียงกันทุกองค์ก้มหน้าจีวรเก่าเปิดดินโคลนท่านใดนั้นพระรูปหนึ่งเงยหน้าขึ้นและพูดเสียงเรียบว่ามาทำบุญต้องขึ้นให้ถึงยอดเช้าวันต่อมาชาวบ้านพบรองเท้าผู้ชายคู่นั้นวางอยู่ขั้นบันไดขั้นแรก ส่วนบันไดวัดร้างตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครนับจำนวนขั้นได้ตรงกันอีกเลยเพราะทุกครั้งที่มีคนก้าวขึ้นวัดแห่งนั้นจะเพิ่มอีกหนึ่งขั้นเสมอ